จะเช่าอยู่ทำไมในเมื่อเดือนละหกใบเทาก็เป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้ว และที่สำคัญตัวห้องมาในขนาดใหญ่ สามสิบ ตารางเมตร ฐานเงินเดือน หมื่นหกพัน ขึ้นไป ก็เป็นเจ้าของห้องสวยๆ แบบนี้ได้แล้ว และตัวห้องนี้นะคะ พิเศษสุดๆ เขา renovate มาให้ใหม่หมดเฟอร์นิเจอร์อะไรเอ่ยก็คือของใหม่หมดเลยใหม่ยันพื้นทำเลตรงนี้ต้องบอกว่าปังสุดๆไปเซ็นทรัลอีสต์วิลล์เดินทางไปเส้นลาดพร้าวสะดวกมากๆ มีประตูกระจกกั้นสัดส่วนให้แบบนี้เลยนะคะ ก็คือ private สุดๆ มีเตียงมาให้เตียง ห้า ฟุตนุ่มๆ แบบนี้เลยนะคะ ก็คือนอนสบายแล้วก็มีแอร์ตรงปลายเตียงเย็นฉ่ำๆมุมอย่างกับอยู่คาเฟ่และไฟตรงนี้เปลี่ยนสีได้นะเออ นี่ดูพุบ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 ม่านของเขากัน ยู วี ได้สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องกลัวร้อนโต๊ะอเนกประสงค์ให้เป็นโต๊ะทำงานหรือว่าเป็นโต๊ะทานอาหารก็ได้เปลี่ยนเป็นตู้อย่างอื่นก็ได้เนาะเพราะพื้นที่อ่ะมันยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะระหว่างห้องนอนเรามีประตูกั้นให้เป็นทั้ง walk in closet และห้องครัว ก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้แบบนี้เลยคือเก็บเสื้อผ้าได้จุกๆเลยนะคะโซนครัวสามารถทำอาหารได้จริงนะทุกคนเครื่องดูดควันให้เตาไฟฟ้ามาตั้งทำอาหารตรงนี้ได้เลย เก็บจานเก็บอะไรเอ่ยคือเยอะแยะมากนะคะ วางของอะไรแบบนี้เยอะเลย มีตู้เย็นให้นะคะของ Panasonic ม่านให้อีกหนึ่งจุดระเบียงติดตาข่ายกันนกให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องกลัวปัญหาระเบียงสกปรกเลย ห้องน้ำตกแต่งได้สวยงามสไตล์หรูหรามากปูกระเบื้องให้แบบเต็มเลยนะคะเขาแบ่งทั้งโซนเปียกและโซนแห้งด้วยประตูกระจกแบบนี้ เครื่องทำน้ำอุ่นเอยอะไรเอยแถมให้ครบกระจกอันนี้คือบานใหญ่และก็ส่องได้แบบเต็มหน้ามากคุณผู้หญิงก็คือแต่งหน้ามุมนี้ได้เลย ใครที่สนใจฐานเงินเดือน หมื่นห้าพัน เป็นเจ้าของได้ไม่ต้องมีเงินดาวน์นะจ๊ะมีเงินแค่สิบใบเทาอ่ะก็คือเป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้วนะคะย้ำว่าเป็นเจ้าของเลยนะ